สวัสดีครับพบกับผมกรเมืองตากนะครับร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับสวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผม วันนี้เรามาดูของมงคลของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นตะกรุดโทนครูบาสร้อยนะครับ นี่นะฮะวัดมงคลคีรีเขตนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ลูกค้าต่างประเทศในประเทศทักไลน์หรือว่าแอดไลน์มาเบอร์ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่งนะครับ นี่นะฮะ จำเอกลักษณ์ไว้ให้แม่นนะครับครูบาสร้อยจะเป็นยันแบบนี้นะ เป็นตะกรุดเนื้อ ตะกั่วเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่ฮะ โทนใหญ่ จะเด่นในทางเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันนะครับผมนี่นะฮะจานทะลุมาเลยนะฮะเห็นรอยด้านในด้านในนะฮะจานจากด้านในทะลุมานะฮะ เอกลักษณ์เป็นแบบนี้เลยฮะครูบาสร้อย นี่นะฮะ แบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือนะครับ ดูพระง่ายๆสไตล์กรเมืองตากนะครับแบบนี้โอ้โห ปึ๊กเลยครับแบบนี้ เป็นตะกั่วน้ำนมนะครับนี่ฮะ ขึ้นคาบขึ้น อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายครับ นี่ฮะเอกลักษณ์จะมีรอยจานทะลุขึ้นมานะฮะ อี พี ก่อนเราได้ลงเป็น ตะกรุดเหมือนกันนะครับเข้าไปศึกษาดูนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหสวยปึ๊ก อย่างนี้แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับผม ยังไงฝากติดตามร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับ หรือว่าทักทายเข้ามานะครับลูกค้าต่างประเทศในประเทศนะครับผม ของดี พุทธพุทธคุณดีแล้วก็ราคา ไม่ไม่สูงมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม แบบนี้เรียกว่าดูง่ายครับ นี่นะฮะเอกลักษณ์ จะมีรอยจานนะฮะทะลุมาเลยครับผม เนี่ยนะฮะโอ้โห ครูบาสร้อยขันติสาโร วัดท่าสองยางจังหวัดตากนะครับอยู่ตะเข็บชายแดนนะครับมีการสู้รบกันบ่อยนะฮะสมัยเมื่อท่านยังอยู่นะครับ นะฮะอยู่ในป่าลึก ยังไงก็สอบถามมาได้ครับ พระเครื่องเครื่องรางจังหวัดตากนะครับ ฝากติดตามฝากกด subscribe ครับ มีประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางพระเครื่องเครื่องรางจังหวัดตากนะครับ ขอบพระคุณมากครับผมยังไงทักทายมาได้ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับ